การให้บริการของหอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นครราชสีมา ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นครราชสีมา เปิดให้บริการประชาชนเข้าใช้บริการในการสืบค้นหนังสือ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เข้าใช้บริการเป็นสำคัญ และพร้อมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ผู้ใช้บริการควรปฏิบัติตามมาตรการดังนี้ ตรวจวัดอุณหภูมิเพื่อคัดกรองก่อนเข้าใช้บริการ พร้อมติดสติกเกอร์เมื่อผ่านจุดคัดกรอง ทั้งนี้ขอสงวนสิทธิเฉพาะผู้ใช้บริการที่มีอุณหภูมิไม่เกิน 37.5 องศาเซลเซียส ผู้ใช้บริการจะต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่เข้าใช้บริการ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล ณ จุดที่หอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นครราชสีมาจัดเตรียมไว้ สแกน QR Code ไทยชนะ บริเวณทางเข้า เพื่อทำการเช็คอินก่อนเข้าใช้บริการ และเช็คเอาท์เมื่อใช้บริการเรียบร้อยแล้ว หากท่านใดไม่มีอุปกรณ์ ก็สามารถลงทะเบียนเข้าใช้บริการ โดยแจ้งชื่อ นามสกุล และเบอร์โทรศัพท์แก่เจ้าหน้าที่ เพื่อทำการบันทึกข้อมูล ทั้งนี้เพื่อการตรวจสอบจำนวนผู้เข้าใช้บริการ ความหนาแน่นของผู้เข้าใช้บริการในขณะนั้น รวมไปถึงยังเป็นการจำกัดผู้เข้าใช้บริการในแต่ละห้องไม่ให้หนาแน่นจนเกินไป เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล 1-2 เมตร เพื่อลดการรับและแพร่กระจายของเชื้อโรค หลังจากใช้บริการหนังสือเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้บริการสามารถนำหนังสือมาคืนได้ที่จุดรับคืนหนังสือ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะดำเนินการเช็ดทำความสะอาดหนังสือทุกเล่มหลังจากใช้บริการ และนำหนังสือที่ทำความสะอาดแล้วไปผึ่งแดดประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วนำกลับมาให้บริการต่อไป นอกจากนี้ยังมีการทำความสะอาดอุปกรณ์และบริเวณที่มีผู้ใช้สัมผัสเป็นประจำด้วยแอลกอฮอล์อย่างสม่ำเสมอ หอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นครราชสีมา ให้ความสำคัญสูงสุดในการป้องกันและควบคุมการระบาดของไวรัส COVID-19 โดยได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้และแนวทางการปฏิบัติ เพื่อระวังและป้องกันตัวจากโรคดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง